โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็เลิกงานนะครับ เลิกงานก็เลย เดินเข้าป่าหาเห็ดนะครับ หาเห็ดในป่านะครับ เพราะว่ามีชาวบ้านมาหานะครับ ได้เยอะนะครับไปต้มเอาไปแกงเยอะมาก ส่วนมากก็จะมีพวก เห็ดตะไคร้นะครับ แต่ที่ที่ผมเห็นบ่อยๆก็จะเป็นนั่น เห็ดตายเบื่อนะครับ เห็ดตายเบื่อ เพราะว่าตอนนี้ยังหาเห็ดตะไคร้ยังไม่เจอสักดอกนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้จะได้สักดอกไหมนะครับ บางทีมันไอ พวก ใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันปกไว้นะครับ มันคลุมปกไว้อ่านี่ครับ เหมือนผมจะเจอแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดดินหรือเปล่า นี่ เห็ดตัวนี้นะครับ นี่เห็ดนี้ สองดอกนี่ นะครับผมก็ ผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะครับว่า เห็ดไหนกินได้เห็ดไหนกินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะซ่อนไว้ก่อนแล้ว รอผู้เชี่ยวชาญมาผมก็จะมา ให้ผู้เชี่ยวชาญดู <laughs> ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับสองสองดอก แต่ไม่รู้ว่าเห็ดกินได้หรือ กินไม่ได้นะครับ หาต่อไปครับ บรรยากาศ ตอนที่มันออกใหม่ๆนะครับตรง ตรงใกล้บริเวณบ้านพักนี่ถือว่าเยอะมากนะครับ ออกเยอะนะครับชาวบ้านในเขาก็มาหาแต่เฉพาะบริเวณนี้นะครับ อ่านี่ครับเจออีกแล้วครับแต่นี่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะครับ นี่ครับมันอยู่ใต้โคนไม้ โคนต้น น่าจะ ไม่รู้นะครับ ไม่คุ้น อุ้ย โอ้อันนี้อันนี้ก็เห็ดเหมือนกันนะครับแต่ดอกใหญ่มากเหมือนว่ากินได้ไหม ตัวนี้นะครับ อยู่โคนต้นเลย <laughs> โคนต้น อ่ะโอเค นะครับระหว่างเดินทางกลับบ้านก็เดินหาเห็ดไปด้วยนะครับเพื่อจะได้ ดอกสองดอกนะครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ